เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาต่อเนื่องกันเลยกับบวยวอนสอน set site ในด่าน Emerald Plains นะครับผมวันนี้อยู่ที่ site bar กับ site Lounge นั่นเองนะครับผมขอสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านครับผมพี่จีกับคุณวอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ก็เดี๋ยวก็จะมาสอนเรื่องของการ set site ในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไม่เริ่มทุย เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ reinforce 10แผ่นไปแบบเร็วๆนะครับผม2แผ่นนี้เลนแน่นอนนะผมเพราะว่าติดกันด้านนอกนะเขามาเจาะด้านนอกก็คือเจาะได้เลยนะครับ3 4ข้างๆนะครับ ในส่วนของโต๊ะสนุกนะ4แผ่น นะครับผมอ่ะในส่วนของ ห้องบาร์ตรงนี้มี2แผ่นนะเป็น5 6ครับ นี่ตรงนี้นะครับ อีก4แผ่น เราจะไปที่ห้อง lounge ตรงนี้ครับเป็น7 8นะ2แผ่นเนี่ยเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะมี hatch ที่ติดกับ ตัว site อยู่นะครับ เดี๋ยวรอคุณวอนเดินขึ้นมา อ่ะ site hunt ไม่ใช่ site hunting ขออภัยครับ ห้อง hunting ตรงนี้นะครับผมก็จะมี hatch อยู่ให้ปิดเป็นแผ่นที่9นะครับส่วนแผ่นที่10เนี่ย มันจะเป็นส่วนของ waiting ตรงนี้ใช่ไหมคุณวอน ก็
ใช่
10 แผ่นครบพอดีนะครับผมอ่ะเหตุผลเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยที่ปิดด้านบนเนี่ย ห้อง waiting เนี่ยก็มีการเจาะสักอันหนึ่งก็ดีนะ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกคลิปก่อนนะครับผมด่าน Emerald Plains อ่ะมันเป็นด่านที่ map control ใช่ไหมเราปิดตั้งแต่ด้านบนเนี่ย บีบให้เขาจ่ายในส่วนของ Hard Breach เพื่อเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมในการล่อ gadget เขานะ ปิดตั้งแต่ตรงนี้เลยมี Mute มี Kaid มี Bandit มาการเจาะก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาใน site อ่ะคุณวอนครับใน site ตรงเนี้ย มันจะมีในส่วนของ Line of Sight แล้วก็กึ่ง rotate ที่เดียวเลยสำหรับ site นี้นะผม ในส่วนของระหว่างห้องสนุกกับห้องบาร์นั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ย เราเปิดเป็น Line of Sight แล้วกับดู rotate ไว้ อธิบายตรงนี้หน่อยครับคุณวอนครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะฮะว่านี่คือการทำมุมยิงต่อสู้นะใส่ฝั่งบุกนะครับผมนะในจังหวะที่เขาเปิดแล้วได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดเอาแค่ line of sight ก่อนนะทำไมต้องทำคือถ้าเกิดคุณไม่เปิดเลยนะมันปิดนะสมมติทุกคนหลับตาครับมืดไหมฮะ มืดถูกต้องแล้วนะครับผมนั่นแหละฮะคือประเด็นก็คือว่าพอมันมืดเกินไปเนี่ยคู่ต่อสู้เขาจะดันเข้ามาในส่วนของห้องโต๊ะพูลเนี่ยแล้วมายิงคนที่อยู่ในบาร์นะครับผมกับคนที่อยู่ทางด้านของฝั่งเลาส์ได้ง่ายเกินไปแต่พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
สองคนนะครับผมที่มาช่วยกัน cross นะฮะไม่ว่าอยู่ฝั่งบาร์มุมไหนก็ตามที่นะครับผมเดินไล่ให้ดูนะแล้วก็เลาส์เนี่ยที่มาเนี่ยเห็นปะมันจะมีมุม cross ที่เป็นจุดตัดกันทำให้ฝั่งบุกเองเนี่ยเขาอาจจะยิงฟากหนึ่งได้แต่อีกฟากหนึ่งเนี่ย ก็จะโดนเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยคอย cross แล้วยิงเหตุคืนที่ทันทีนี่คือจุดดีงามของมันนะครับผมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ
อืม ครับ คือ อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า site นี้ถือว่าเป็น site ที่แปลกมากนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยระหว่าง site เนี่ยมันจะมี soft wall ที่เชื่อมกันอยู่ แต่ site เนี้ย site ที่มัน plant ได้ในส่วนของ lounge กับบาร์เนี่ยสังเกตไหมไม่มี soft wall เชื่อมไว้นะ เพราะงั้นอันนี้เป็น soft wall เดียวที่แบบเราจะทำมุม cross ได้นะผมแต่มันไม่ใช่ site ที่ plant ได้นะที่คุณวอนยืนอยู่ห้องสนุกเนี่ย
ใช่ คือเป้าหมายที่ทำมาเพราะว่าอะไร เพราะเรารู้ไง ด้วยความที่ว่ามัน plant ไม่ได้เสร็จปุ๊บอะทีมบุกอะเขาต้องมา plant ตรงนี้เว้ยดังนั้นก็สมมติว่าเขาลักไก่เข้ามาแล้วมา plant มุมนี้จริงเนี่ย สมมติกรณีเราไม่อยู่นะ คนที่อยู่ฝั่งบาร์หรือเพิ่งกลับมาจากการ roam เมื่อมาจากทางด้านหลังเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วคนที่บาร์เข้ามา take พร้อมกัน เขาสามารถที่จะมาเคลียร์เห็นป่ะมุมมาเรื่อยๆ แล้วมาใช้มุมนี้ได้เหมือนกันครับ เพื่อรอ cross ตำแหน่งที่เข้ามาจากทางด้านของล็อบบี้กับ
อืม
mudroom นั่นเอง เห็นปะ
ครับ
เห็นประโยชน์ของมันไหมนี่คือประโยชน์และทำไมถึงต้องมีเว้า นี่คือจุดต่อยอดนะครับผม จริงอยู่ผู้ฝั่งบุกเองนะครับผมสามารถที่จะเว้ามากันได้ก็จริง แต่ประเด็นคือถ้าเกิดสมมติคู่ต่อสู้ฝั่งบุกเขาเว้าได้นะถ้าบอกว่าคุณไม่มีใครเฝ้าแล้วอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าประเด็นคือถ้าฝั่งรับเล่นต่อได้ คุณก็จะสามารถเว้าแล้วก็มาช่วย support มุมนี้ฮะกับเพื่อนได้เช่นกันครับผม
อืมครับ เอาจริงอ่ะ site นี้ผมบอกเลยนะว่ามันต้องขยาย site ไปเล่นด้านนอกนะผมสังเกตได้ว่านะครับผมระหว่าง site เนี่ยถ้าเรากระจุกกันใน site เรารอโดนได้เลยเขาจะเจาะทุกทิศทางแล้วก็โถมเข้ามาจะไม่มีพื้นที่เล่นนะครับผมส่วนของเราตรงเนี้ยเราต้องขยับไปเล่นด้านนอกครับทุกคนครับเนี่ยขยายมาเล่นในส่วนของล็อบบี้นะครับผมในส่วนของ meeting fireplace ตรงนี้ไม่ใช่ meeting สิ fireplace ตรงนี้นะครับผมคือเราต้องออกมาเล่นอ่ะตัว roam คือต้องกันโซนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตรงนี้เลยนะครับผมเนาะคุณบอล
ใช่ถูกนะครับผม คือจุดสำคัญหนึ่งก็คือว่าคู่ต่อสู้เองอ่ะเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดสมมติเอา basic เลยนะ ตอนนี้ก่อนนะ ตัวกันเจาะควรจะมี 2 ตัว ผมมองแบบนี้ คาอิดกับมิวหยิบคู่กัน
อ่ะ
ประเด็นก็คือว่าไฟฟ้านะครับผมถ้าเกิดใครเล่น trick คาอิด trick เป็นนะครับผมผนัง โดยเฉพาะฝั่งของเลาส์เนี่ยกับทางด้านของบาร์จะโดน เขาเรียกว่าโดนบุกบ่อย แต่ว่าไฟฟ้าคาอิดให้มาตรงฝั่งของเลาส์นะครับผมเพราะว่าเป็นภายนอกไฟฟ้าครอบคลุมหมดนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่หยิบแทชเชอร์มาลิกมา
อืม
หรือต่อให้หยิบมาคุณก็รอ trick ได้ ส่วนของมิวการเจาะฟากไหน นี่ครับผนังอันที่1นะฮะอีกตัวหนึ่งกันตรงประตูไว้นะครับหรือการโล่นี้ไว้เผื่อมีฟอเรสมาเห็นป่ะใช้2นะ
อืม
แล้วการเจาะอันต่อมาคือบริเวณนี้อันที่3และอันสุดท้ายคือบริเวณนี้อันที่4หรืออาจจะมาใช้มันเป็นการข้อมูลฟากของทางด้าน mudroom ก็ได้นะครับผมอีกอันหนึ่งก็ได้เหมือนกันเห็นปะดังนั้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่มัดมือชกประมาณหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิม
อืม ครับ
อาลีบาย ถ้ายังมีเบลิฟมีโล่แล้วยังเป็นตัวที่มี speed 3และปืนดีอยู่นะครับผมหยิบมาเหอะ
อืม
ตอบโจทย์กับที่คุณบวยพูดไว้เมื่อกี้เลย
ใช่ด้วยความที่อย่างที่ผมบอกพอมันเล่นด้านใน site ได้แบบว่ากระจุกกันไม่ได้อะมันต้องขยับมาเล่นด้านนอกเนี่ยตัว roam มี Impact ต่อเกมทันทีนะผมซึ่งตัวอย่างอาลีบายอ่ะไม่ว่าเป็นชั้น2ที่มันมี soft wall ค่อนข้างเยอะเนี่ยเราทำ line of sight ไว้ได้ทำมุม vertical ช่วยด้านล่างก็ยังทำได้ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มัน pattern เดียวกับ Kitchen Dining นะ คือมันจะมีห้องหนึ่งที่เป็น hard wall นะผมในส่วนของบาร์เนี่ยมันจะ vertical ไม่ได้นะผม พื้นที่ vertical ได้จริงๆอ่ะมันจะเป็นส่วนของ meeting นะครับผม เพราะงั้นถ้าเราปล่อยให้ฝั่งบุกเข้ามา vertical แล้วเขา set plant เนี่ย มันก็ไม่ดีถูกต้องไหม ตัวอย่างรีบายเนี่ย ขึ้นมาเล่นชั้น2นะผมพก barrier มาด้วยทำ line of sight ไว้ป่วนไม่ให้เขา vertical ถือว่าดีมากๆสำหรับตัว roam นะครับ
ใช่คือถ้าพูดแบบนี้เรื่องอื่นที่เราต้องมาคุยกันตอนนี้คือเรื่องตำแหน่งไปเลยไหมเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ
อ่ะ ตำแหน่งครับ
เซตเนี้ยเราเข้าใจง่ายแล้วก็จริง แต่ว่าวิธีการเล่นอันนี้น่าสนใจนะฮะที่แน่นอนนะครับผมคือผมจะใช้ตำแหน่งแบบนี้ ผมจะใช้สูตรเป็น 2-1-2 เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ
อืม
site ที่เป็นฝั่งของห้องครัวกับห้องทานข้าว
ครับ
ประเด็นคือ 2 คนนะครับผมใช้ตรงนี้เต็มปากเต็มคำเลยนะคือ 1.5 1 คนแน่ๆที่ต้องมาหยิบนะครับผมก็จะเป็นฝั่งของทางด้านบาร์คุณยืนไปเลยนะฮะฝั่งบาร์แล้วไปชอบอะไรมั่งคุณด้วยความที่ตรงนี้1บาร์คุณสามารถรู้แล้วว่า bar stock สามารถเข้ามาได้หรือไม่มีเสียงไหมจะเจาะหรือเปล่านะครับผมนี่คือตำแหน่งที่1นะฮะในขณะที่มุมมองเองถ้าเกิดมาจากล็อบบี้คุณสามารถช่วย support ได้นี่คือ anchor ที่ดีมากๆมาด้านหลังคุณสามารถ call out แล้ว save ตัวเองได้ในการที่จะใช้โต๊ะใช้อะไรก็ว่าไปหรือแม้กระทั่ง ย้ายโล่มาเลยถ้าเกิด bar stock เงียบคุณสามารถย้ายโล่มาแล้วมาตั้งมุมนะครับผมเพิ่มเติมตาม ผู้ต่อสู้ที่เพื่อนแจ้งมาว่าควรจะตั้งตรงไหนเพื่อรอตั้งรับนั่นเองนะนี่คือตำแหน่งที่ 1นะครับ
อืมครับ
anchor สุดสำคัญจุด5คือตรงไหนจุด5จริงๆคือเป็น anchor คนที่2แหละแต่ anchor ตรงเนี้ยจะมาต้อนรับแกผมเป็นเหมือนกับพนักงานต้อนรับสวัสดีครับตรงล็อบบี้นะฮะซึ่งตรงล็อบบี้เองตรงนี้ข้อควรระวังนะหรือถ้าเกิดคุณทำได้
อืม
line of sight นี้ครับสำคัญมาก ควรทำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีคนเคาะหน้าต่างมาคุณเล่นกับในส่วนของกำแพงตรงนี้ได้หลบได้มีประตูมาคุณสามารถหลบได้อยู่ข้างบนคุณสามารถเคาะเอาเพื่อนที่เป็นลมได้แต่ถ้าเกิดสมมติเข้ามาห้องน้ำแล้วเขามาทำ line of sight ก่อนคุณนะแล้วคุณไม่ได้ยินเสียง คุณจะโดนเขายิงฟรีแต่ถ้าเกิดคุณทำล่ะล็อบบี้คุณรู้ใช่ไหม line of sight ตรงนี้คุณเห็นว่าเขาโดดเข้ามาแล้วเป็นไงดีไหมดีนะครับผมเนี่ยแหละฮะก็คือจะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่สามารถทำได้ในขณะที่ฝ้าของ hallway dining เองมันอยู่ในความรับผิดชอบอื่นเราก็ถ้าเกิดเราไม่ได้เผลอตัวแบบตั้งหลักแบบ เปิดเผยเกินไปไม่ได้โดนยิงฟรีหรอกนี่คือตำแหน่งที่2ของ anchor ที่ควรจะยืนนั่นเองนะฮะมาตำแหน่ง soft roam กันดีกว่า soft roam ยืนไหนครับผม soft roam ฮะคุณครับรับผิดชอบ ด้วย game sense ของคุณประมาณหนึ่งนะคือเล่นบริเวณรับผิดชอบตรงกลางของแผนที่เลยนะครับผมก็คือตั้งแต่น้ำพุ มาจนถึง fireplace นะครับผมแล้วก็รับผิดชอบตรงในส่วนของฝั่งของห้องครัว อันนี้หน้าที่ อยู่ที่วิธีการเล่นกับแบบ knowledge ของคุณแล้วว่าคุณจะวงจะวอลหรือมีอะไรซาวคิวอะไรเพิ่มเติมของคุณไหมเนี่ยฮะเป็นหน้าที่คอยปัดกวาดนะครับผมแล้วก็บอกทิศทางให้กับเพื่อนร่วมทีมว่าเอ้ย มีเสียงประมาณนี้ว่ะ2เสียง3เสียงอาจจะมาตรงนี้เยอะเพื่อนระวังตัวแล้วกันถ้ามีข้อมูลบอกนะเดี๋ยวได้ support เห็นปะและถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนมีเรื่องปุ๊บเขาสามารถที่จะวกกลับเข้ามาช่วยในบาร์ได้ทันทีเห็นปะหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนเอาอยู่
อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็สามารถที่จะวกมาแล้วก็มาช่วยกดดันฝั่งของมัดลุมได้มุมนี้ตั้งแต่ตอนต้นได้เลยเห็นปะ
ครับผม
เนี่ยนี่คือความดีงามของตำแหน่งที่เป็น soft roam ครับและที่เหลือ2คนสุดท้าย
แน่นอนนะครับด้านบน
ด้านบนฮะคุณบ๊วยจัดเลยฮะ
คือด้านบนอ่ะอย่างที่ผมบอกไปว่า site ของเราอะมันขุดได้ใช่ไหมคือเราต้องกันรอบๆของเรานี่แหละนะผมคือจะไปกันตรงไหนก็ได้คือมัน adapt หน้างานได้หมดนะด้านบนคือมีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากๆสำหรับตัว roam นะผมซึ่งแนะนำ rotate หลักๆอ่ะเดี๋ยวให้คุณวอนวิ่งไปตรง rotate ที่ทำไว้ในส่วนของ ห้อง meeting กับ
Admin meeting
ครับผมกับแอดมินนะครับผมตรงเนี้ยก็ไว้โยกตัดคนที่จะเข้ามาเล่นด้านบนนั่นเอง line of sight ก็ทำไว้ก็ได้ อย่างที่ผมบอกมีแบริฟตัวอย่างอลิบายออริกเล่นได้หมดนะครับผม เนี่ยเพราะว่าฝั่งบุกเองอ่ะเขาก็จะห้อยเข้าหน้าต่างตรงนี้ได้เหมือนกันนะห้อยจากด้านล่างขึ้นมายังได้เลยนะครับผมเพราะงั้นด้านบนอ่ะเขาต้องเข้าทำอยู่แล้ว และถึงแม้เขาไม่เข้าทางด้านบนนะครับเราสามารถช่วย cross จากด้านบนได้จากมุม vertical นั่นเองนะผมเพราะงั้นด้านบนก็อย่างที่บอกคือมันอยู่ที่ map knowledge คุณละ อยู่ที่ว่าฝั่งบวกเขาจะเข้าทางไหน แล้วคุณมีแบบ barrier ในมือเนี่ยทำ line of sight อย่างที่คุณวอนทำอ่ะกันได้หมดนะผมแค่โยก position ตัวเองอยู่ตลอดเวลามันเป็นด่านที่ต้องบอกว่าฝั่งรับเองตัว roamer คือมันดิ้นอยู่ตลอดเวลานะครับผมคือมันจะไม่มีจุดรับตายตัว เพราะว่าทางเข้ามันเยอะเหลือเกิน ทุกคนดูประตู music ประตู hunting ประตู library หน้าต่าง top เขียว โอ้โห คือแบบมันเข้าได้ทุกทางนะครับผมเจาะ CEO เจาะ waiting เนี่ย คือมันเข้าใจไหมมันต้อง adapt หน้างานเอานะครับสำหรับตัว
ใช่
roam นะฮะ
แล้วที่เสริมก็คือว่าที่ reinforce แผนนี้มันมีเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เพราะว่าสมมุติว่าคนเกิดมาทางตอนเหนือของแผนที่ สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำก็คือว่ามันเป็นการบีบให้ฝั่งบุกต้องหยิบตัวเจาะมา2ตัว ซึ่งตอนนี้ตัวเจาะมา2ตัวเนี่ย ถ้าเอาเป็นแบบเต็มที่หน้างานแล้วคือเทอร์ไมต์กับทางด้านของเอส หรือถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขา advance เพิ่มขึ้นเขาต้องหยิบ Heartbeat Charge คุณคิดถึงผลพลอยได้ที่ทีมฝั่งรับเขาได้สิหนึ่งคือเขาเสียเวลาและเขามุ่งมั่นที่จะต้องเจาะทำพื้นที่สองคือคุณมีเวลาตั้งหลักที่จะสามารถเข้าได้ ดังนั้นกลับกันก็คือว่า3คนที่อยู่ข้างล่างเขาเต็มที่แล้วใช่ไหมข้างบนมีการ support นะครับผมและหน้างานของคุณอ่ะคุณวิ่งไล่ตัดโดนตอนเริ่มต้นนะครับผมเพราะว่ามีพื้นที่แบบไม่ใช่แบบอยู่ๆฝั่งเกิดมาฝั่งบุกเขาเกิดมาแล้วยิงเจอคุณเลยถูกปะคุณมีเวลาที่จะมาเช็คหาโดรนด้วยนะและทำ rotation ระหว่างเกม มันทำให้เป็นการบีบพื้นที่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เขาลกมากขึ้นและอีกอันนึงคือไม่ค่อยอยากจะบอกแต่ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ควรรู้ไว้นั่นก็คือ run out
ใช่ครับ เอาจริงอ่ะเอาบอกงี้เลยดีกว่า
<laughs> มา
ด่านเนี้ยจุด spawn peek โคตรเยอะแบบเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะผมทุกหน้าต่างนี่คือวิ่งวิ่งมาเนี่ยคุณต้องระวังทุกหน้าต่างเลยนะผมแม้กระทั่งจุด run out นะผม run out นะผมอ่ะพูดถึง site นี้คือด้านนอกอ่ะมันจะมี2แผ่นที่ติดกับในส่วนของโต๊ะสนุกใช่ไหมเนี่ย จุดแรกนะครับผมคือคุณสามารถที่จะกระโดดหน้าต่าง top green นะครับกระโดดเลยครับแมว หรือว่า เนี่ยเจอเลยนะครับผมหรือว่าหน้าต่างนี้ก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือกเลยว่าหาจังหวะได้เมื่อไหร่ก็กระโดดได้เลย จะเป็นตัว semi roam หรือจะเป็นตัว roam คือโดดได้หมด หรืออีกจุดหนึ่งวิ่งมาในส่วนของประตู music นะผมเนี่ย hallway music ประตู hallway เปียโนเนี่ย run out ปุ๊บเจอเลยครับ เนี่ย คือฝั่งบุกมันควรระวังเรื่องของ run out มากฝั่งรับมันมีลูก outplay ให้เล่นอยู่ตลอดเวลานะครับผม เพราะงั้นเนี่ย ก็เอาไป adapt หน้างานเอานะครับผม มันอยู่ที่ จังหวะชิงไหวชิงพริบละนะครับผมสำหรับด่านนี้ ก็โดยรวมมันประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า อย่างที่ผมบอก site นี้รับลึกไม่ได้ ขยายออกมาเล่นด้านนอก ตัว roam มีบทบาทสำคัญ run out ได้ outplay ได้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับฝั่งรับคุณวอนมีอะไรจะสรุปเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ที่เหลือก็จะเป็น vertical เล็กน้อยที่ฝั่งรับสามารถเล่นได้นะ ก็คือบันไดตรงนี้ครับผมจำไว้นะ waiting admin เข้ามาครับ คุณสามารถที่จะทำ vertical แบบนี้ได้นะ ก็สามารถที่จะรอต้อนรับได้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือใครที่จะมาเจาะผนัง คุณสามารถยิงมุมนี้ได้ อันเนี้ยคือเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะจำไว้คือตรงนี้นะครับผม เนี่ยฮะ คุณก็สามารถที่จะช่วยเพื่อนก่อนที่จะเข้ามาทางด้านของ lounge ได้เช่นกัน เห็นปะ
ครับ
มุมนี้ Hello there นะครับผมใครเข้ามาจากล็อบบี้ไม่ระวังหรือไม่เคลียร์ข้างบน คุณยิงข้างบนฟรีตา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 อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดคร่าวๆนั่นเองนะครับ
อืม ครับผม
โดยรวมก็เป็นประมาณนี้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของ Hunting อ่ะมันเป็นพื้นแข็งอยู่แล้วนะครับผมหรือ รอดูจังหวะ2ถ้าคู่ต่อสู้เขาเจาะเก่งเหลือเกินแฮชเนี่ยเขาเปิดไว้แต่เขาไม่เล่น แล้วเขากำลังจะ plant ตรงบาร์นะครับผมหรือจะ plant เราก็ได้คุณมา flank ตรงนี้ครับ ยิงมุมนี้ เกี่ยวอะไรมาอ๋อไม่มี heartbeat คือมุมเนี้ยมันมองลงไปใช่ปะนะครับผมเขาก็จะเห็นบาร์นะฮะเห็นหมดเลยแล้ว
ใช่เห็นทั้งบาร์เลย
drop มา flank ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ คือวิธีการเล่นของ site นี้แบบคร่าวๆที่ ต้องบอกว่า สนุกคือแพ้ชนะไม่สำคัญอ่ะเพียงแต่ว่ามันได้มันแน่นอนเล่นแบบนี้นะฮะยังไงก็ไม่คือถ้าเกิดสมมติว่าพูดถึงตามอันดับแรกของ site ที่เลือกนะ ผมให้ site เนี้ยเป็นอันดับที่
อืม
3มันมี site ที่ดีที่สุดอยู่ชั้น2ซึ่งคลิปนะฮะเราได้ทำแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผล
ครับ
ส่วนอันนี้อันดับ3เพราะว่าอะไร เพราะว่า นอกจาก จะสร้างแรงกดดันได้แล้วอ่ะคุณยัง ได้เหลี่ยมใส่คู่ต่อสู้ด้วย มันเป็นการวัดประมาณหนึ่งว่าจังหวะยิงสำคัญสำคัญอ่ะคุณทำได้ไหมถ้าทำได้ชนะไปเลยนะ ประมาณนั้นเลยครับ
ใช่ คือหลักๆแล้วผมสรุปไว้2องค์นะ เรื่องของ Map Knowledge แล้วก็เรื่องของ Game Sense นะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะชิง ไหวชิงพริบนะครับผมคุณ run out ไปตัดตัวเจาะได้เขาก็เจาะไม่ได้ละ แล้วคุณก็ปรับ adapt หน้างานเอาคือมันก็จบ คือด่านเนี้ย คือมันอยู่แบบนั้นเลยนะครับสองอย่าง เรื่องของโซนการเล่นด้วยนะครับยืนพื้นที่ต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องคุมโซนให้ดีนะผม เพราะว่าถ้าหลุดรั่วทีหนึ่งเนี่ยแล้วมองไม่ทั่วถึงปุ๊บอ่ะแตกทันที เดี๋ยวเรามาพูดถึงโอเปอเรเตอร์ที่ strong ใน site นี้ดีกว่า แน่นอนว่าไม่พ้น Kaid Mira แน่นอนอ่ะแต่คุณวอนคิดเห็นยังไงกับโอเปอเรเตอร์ที่มันเก่ง site นี้บ้างครับ
ผมแนะนำว่าเป็นตัวกันเจาะได้ทุกอย่างครับผมหยิบมิว หยิบคาอิดหยิบบัณฑิตมา3ตัว ไม่มีใครว่าคุณเลยนะ ผมบอกเลยนะ
อ่า
เพราะว่าไอ้มุมเนี้ยคาอิด strong โคตรๆนะครับผมปาไปเลย <laughs> นะ อีกอันนึงเนี่ยถ้าเกิดส่วนนี้ก็คือป้องกันไฟฟ้าไปใช่ไหมคู่กับบัณฑิตทริกก็ได้เห็นป่ะแล้วมิวอย่างที่บอกกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นอาลีบายตัวสุดท้ายก็เป็นแคชเชอร์นะครับผมจะเป็นทางด้านของวาไมหรือเป็นอารูนีก็ได้ก็แล้วแต่หรือจะลดทอนตัวกันเจาะสักตัวหนึ่งไม่ต้องหยิบมา3ตัวหรอกบัณฑิตเอาออกใช่ไหมแล้วคุณก็ไปหยิบมาเป็นแบบ ตัว roam จ๋าๆอย่างโอริกอย่างเงี้ยเพื่อมาช่วยทำลาย off site เพิ่มตามหน้างานนะครับผมหรือจะเป็น Castle เพื่อสร้างโซนนิ่งความน่ารำคาญใจได้ประมาณหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ
อืม
โซนไหนที่คุณแบบว่าอยากจะปิดเป็นพิเศษและรู้เลยว่าถ้ามันแตกคือตรงเนี้ยอย่างเช่นประตู kitchen เงี้ยมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียถูกปะคุณปิดไปเลยนะครับผมหรือไม่ก็เป็น Castle ที่เป็นฝ้าของข้างบนคอยเล่นไปช่วย support เป็น soft roam รอดักก็ได้เช่นกันนะครับผม
ครับ
อย่างเงี้ยคือมันสร้างโมเมนตัมได้ดีสำหรับผมนะโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ
ผมแนะนำ Castle เพราะว่า site นี้มันขยายมันเล่นด้านนอกใช่ไหมคุณมาปิดเลย เนี่ย Armor Panel ห้องน้ำล็อบบี้ แล้วคุณเล่นโซนการเล่นทันที mudroom เนี่ยตรงหน้าต่างเนี่ยปิดไว้ก่อนเลย ให้เขาต้องแบบต้องมาเสียเวลานั่งทุบหรือว่าใช้ gadget อะ รอให้เขาใช้นะครับผม ทีเนี้ย
ครับผม
เราก็จะเกิด sound cue ใช่ไหมเราก็ adapt หน้างานอีกนะผม move position ตัวเองไปเล่นในตามจุดที่คิดว่าตั้งรับแล้วได้เปรียบนะครับผม Castle อาจจะเก่งในส่วนของล็อบบี้กับ Fireplace มาก ผมแนะนำเลยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรหยิบมาสำหรับ site นี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ ก็เป็นการเจาะละ เพราะว่าเจาะสำคัญจริงๆนะครับสำหรับด่านนี้เจาะปุ๊บเนี่ยเห็นถึงตัว site เลยนะ ก็หยิบมาไม่เสียหายอย่างที่คุณวอนบอกหมดไปเท่านี้ก่อนสำหรับ site Bar กับเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริง เดี๋ยวจะอัพอีก 2 คลิปติดๆกันเลยสำหรับ Emerald Plains นะ ก็จะเป็นสี site แบบว่า โอ้โห จัดเต็มสำหรับด่านใหม่ด่านนี้
ไม่เคยทำมาก่อนเลยเนาะ
ไม่เคยทำปกติจะทำแค่สองคลิปต่อหนึ่ง site เพราะว่าเป็น
<laughs> 2หรือ 3
site ยอดนิยมไง อันนี้เป็นด่านใหม่ก็ถือว่าแบบว่า
แต่เต็มแล้วกันเป็นแนวทาง
มาขายให้แล้วกัน ใช่เป็นแนวทาง
ต้องเน้นย้ำนะคือแบบว่าเอาไปต่อยอดได้นะหรือจะล้างกฎทฤษฎีทุกอย่างก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นแค่จุดตั้งต้นจุดที่สำคัญจริงๆเวลาที่เข้าถึงแล้วมันจะเป็นอย่างไรเราก็แค่มา
ใช่
ที่ทางเฉยๆนะครับผมใครต่อยอดได้ดีกว่านี้เต็มที่ด้วยความยินดีเลยต้องบอกแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ทางของเราเฮ้ยของเรานี่คือดีที่สุดไม่ใช่ผมบอกก่อนเลยนะคืออยากให้ลองแล้วถ้าเกิดชอบไม่ชอบลองปรับดูเพราะว่าอย่างเช่นไอแผ่นเดียวอย่างเงี้ยหรืออย่างมิล่าอย่างเงี้ยคุณแปะซอฟต์แวร์นี้ก็ได้แล้วไอแผ่นเนี้ยคุณ
ครับ อืม ใช่
คุณก็แปะแค่แผ่นซ้าย soft wall ปล่อยไว้แล้วแปะกระจก pillar หนึ่งคน pillar ยืนค้ำได้หมดเลยสบายๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
อืม
หรือหยิบมา2 โล่โล่หนึ่งมาอยู่ในสต็อกอีกโล่หนึ่งมาตั้งเลย
ครับ
ตรงในส่วนของ pool นะครับผมหรือตั้งมุมนี้ หรือตั้งมุมนี้ก็ได้ตั้งมุมนี้เลยนะ ตั้งมุมนี้เลยนะ แล้วอยู่หลังเนี่ยเห็นปะมันช่วยสามารถที่จะมองได้สองทางเลย อย่างเงี้ย
เออ
เห็นปะอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีถูกไม่มีผิดขอให้ลองเพื่อที่จะได้สนุกแล้วก็ชนะ ไอ้พวกที่เก่งกว่าเราซะให้มันหนำใจเลยอะไรก็ว่าไปครับ
ครับผม อ่ะก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนนะครับ เจอกันครับ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.